มันทุกคนคือผมขอลองกดเริ่มเลยนะทุกคนอดทนนิดๆนะแล้วคุณเนี่ยจะหายดีนะครับอันนี้คือหมอเราพูดไว้นะครับกำลังประกอบอยู่ทุกคนผมไปหลีไฟข้างหลังดีกว่าเพราะตอนนี้ผมปรับ เสียงเคาะมาอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ นะครับอันนี้ก็คือแบบว่าประมาณว่าชีวิตเนี่ยมันเศร้านะครับ คนเราเนี่ยมันก็จะแบบว่าน้ำตามันก็จะแบบว่าตกในนะครับอย่าเพิ่งเคาะได้ป่ะทุกคน
กลัว
คือผมต้องออกไปป่ะอันเนี้ยทุกคนมันอยู่นี่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ทุกคนมันไปไกลกว่านี้
ประตู
เนี่ยผม นะครับโอเคนะครับเราอยู่กับ ประมาณว่าเป็น ปลาทองนะครับคืออะไรคือเขาทำไปเพื่ออะไรทุกคน เนี่ยผมต้องมองเขาทำไมอ่ะ ปลาทองนะครับทุกคนคือเรา
บูลลี่ เขาฉีดฟิลเลอร์เกิน
อ๋อนี่คือเขาฉีดฟิลเลอร์เกินอ่ะทุกคน
panic กลัวไม่กล้าดูไปล่ะ
เนี่ยคือเขาเข้มเนี่ยทุกคน เนี่ยดูมือหมัดเขาดิ ผมต้องทำอะไรอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งกลัวนะครับอย่าเพิ่ง panic นะครับทุกคนเราก็อยู่กับผมก่อน นี่ผมเปิดไฟได้ปะ
พี่ SM เข้าใจยังคะ
ทุกคนคือผมต้องทำอะไร <laughs> คือผมรู้แหละว่าเขาบอกว่าบอกเฮ้ย
ครอบถุงได้อยู่
เนี่ยครับ ทุกคนอย่าเพิ่งครอบถุง เนี่ยแล้วต้องทำอะไรได้บ้างอ่ะครอบถุงไหนก่อนนะครับอันนี้ก็คือ มิซึดะนะครับเป็นประมาณว่าคน
อ๋อดูปะว่ามันปกติไหม ไปรับยา
แล้วอันไหนปกติอ่ะทุกคนคือต้องไปเอายาแล้วใช่ไหม
คุยกับเขา
ต้องคุยคนผมเปิดมาจะมีใครออกมาอย่างนี้ไหมเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือเป็นโซจูนะครับทุกคนเคยดื่มโซจูกันไหม
ไปรับยา
คือผมเคยเห็นที่เขาเปิดมาแล้วมีอะไร
ถ้าปกติเปิดประตูปะคะ ถ้าภาพหลอนกินยา
แล้วอันนี้มันหลอนไปทุกคน
ไป
คือออกไปคุยเลยเหรอทุกคนเอาดีๆอันนี้จริงปะเนี่ยอันนี้คือมันแบบปกติใช่ไหมทุกคนผมต้องทำอะไรเนี่ย
ถอยออกมา
ถอยออกมาแล้วไง
จริงเขาแค่ฉีดหน้ามามะกี้เลยแบบนี้ค่ะ
อ๋อเขาเพิ่งฉีดฟิลเลอร์ใช่ไหมทุกคน
ยาขวามือ
คืออะไรยาขวามือทุกคน
3 วันก็ดีละ เปิดแดด
เปิดแดดคืออะไรทุกคน เปิดเหรอเปิดประตูเหรอทุกคนเปิดประตูหรือเปิดขวดยา
กินยาขวามือ
ผมเชื่ออันนี้อันสุดท้ายแล้วผมได้ยินอันสุดท้ายว่ากินยา งั้นคงต้องเปิดใช่ไหมทุกคนเพราะมันคือตาแรกหรือเปล่า
เปิดให้ปลาทอง
แล้วปลาทองก็เข้ามาในห้องเราเรียบร้อยแล้วครับ อะไร ให้เอาตุ๊กตาออกไปจากหัวหน่อยนะครับเพราะตอนนี้หลอนไปหมดแล้วนะครับตุ๊กตาเนี่ย
5,555 ใจเย็นนะ
อ๋อคือมันมีหายด้วยใช่ไหมทุกคน อันนี้คือวันที่1เราต้องอยู่แบบว่าให้ครบ80วันนะครับขอบคุณใจส้มด้วยนะครับผมทุกคนนะทุกคนสามารถโดเนทได้ทุกคนผมลืมบอกว่าสแกนได้นะทุกคนหรือไม่ก็จิ้มลิงก์หน้าโปรนะครับคืออะไรทุกคน ถ้าโดนเราจะเป็นลมนะครับคือผมต้องเป็นลมเหรอ อะไรคือภาพหลอนนะทุกคน หลอนกี่โมงเหรอ ทุกคนเราเปิดอันนี้ได้ปะเนี่ยเปิดของได้หมดปะเนี่ย เนี่ย อะไรนะชื่ออะไรนะทุกคนผมลืมละมีเปิดทีวีได้ปะทุกคน
วายมาแล้ว
ไม่มีอะไรทุกคน
กลัว
อันนี้ทีวีนี่คือมันหลอนมาทุกคน
แอดเดล PBC สวัสดีค่ะ
<laughs> มิยางิเหรอนะครับ มิยางินะครับทุกคนเคารพท่านมิยางิหรือยังนะครับเพราะเขาเนี่ยกอดอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ แบบว่าอุปกรณ์
สังเกตว่าของมีเหมือนเดิมไหม
คุณหมอนะครับ สังเกตว่าของมีเหมือนเดิมไหมเหรออันนี้มันก็เหมือนเดิมใช่ไหมทุกคนคือเราเพิ่งเล่นวันแรกอะวันแรกก็คงจะไม่มีอะไรนะครับคงจะแบบว่า อุ้ยนะครับอุ้ยอะไรวะทุกคนมันมีอะไรเนี่ย
แอดแบม นี่วันที่ 2
ทุกคนผมวิ่ง ไม่ได้เหรออ๋อนี่ที่2ทุกคนเมื่อกี้มันขึ้นวันที่1ไม่ใช่เหรอ แล้วไหนคือปกติไม่ปกติอะทุกคนผมเปิดไปจะมีใครอ่ะ นะครับ
เพื่อนป่ารับยามันขึ้นวันที่2
อ๋อเหรอรับยาวขึ้นวันที่2อะทุกคนอันนี้ก็คือ <clears throat> ลุงนะครับเขากินหัวใครเข้าไปนะครับ อันนี้คือเราต้องเอา <laughs> ต้องเปิดนะทุกคนอันนี้
หนวดยาวจัด
อาจจะไม่ใช่หนวดนะครับ
อันนี้หยี
อาจจะไม่ใช่หนวดนะครับหลายรอบอะทุกคนคือผมกินยาเลยได้ปะ เนี่ยเขาบอกว่าให้กินเยยอะทุกคนเขาเขียนว่ากินเยยอะ ผมต้องกินเยยปะ <laughs> เสียงอะไรทุกคน อันนี้มีรัฐทูย
กินกิน
กินนั้นทุกคนผมกินเลยนะผมแบบว่า
มันต้องเปิดรับยาป่ะ
ผมกินยาดีกว่าทุกคนคือมันเขาอมหัวคนไว้ขนาดนั้นนะทุกคน first fail step นะครับ เหมือนเราจะแพ้นะครับโอเคนะครับ กลับมาที่เดิมแล้วทุกคนคือผมยังไม่เข้าใจจริง
ผิดเดย์หนึ่งเลย ผิด
อันนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับเกมอะไรอะครับทุกคน
เกมอะไร
ทุกคนบอก
Breaking news. Multiple severely mutilated comes available.
คือผมปิดได้ปะ เนี่ย
We will keep reporting on this case.
ปิดได้ปะทุกคน เหยื่อถูกทรมานอย่างหนักมันต้องดูใช่ไหมครับทุกคนว่า มันแบบว่าเหมือนเดิมไหมอะ แล้วมันเหมือนเดิมอันไหนผมอยากรู้ว่าตั้งต้นเนี่ยมันคืออะไรทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าตั้งต้น เนี่ยมันคืออะไรครับ
ไปไหว้รูปไก่ก่อน
แปลว่ารูปไก่เหรอไหนคือไก่อะ นี่เหรอไก่อันนี้คือไก่ ไก่อยู่ไหนทุกคน ผมโทรก่อนมีใครไหมเนี่ย ตัวมันรูปหมานี่ อ๋อไก่นะครับโทษไก่ก็คือไก่ เดี๋ยวเราไปวาดรูปไก่กันทุกคนเร็วค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็น โทษผมลุกจริง นะครับ อันนี้ใครเนี่ย
ไก่พันธุ์โกลเด้น
ไก่พันโกลเด้นนะครับ อันนี้ใครวะ ทุกคน เนี่ยเขามายืนอย่างเงี้ยทุกคน
เป็นมิตร ยิ
ถ้าเรากดผิดอ่ะมันจะโดนหลอกมาทุกคน
แอบเต้นป่ะ
เขาแอบเต้นเหรอ ทุกคนเราหยิบเดี๋ยวเราเข้าน้ำก่อนนะทุกคนแป๊บนึงทุกคนปิดตาก่อนผมเข้าน้ำแป๊บนึง ทุกคนแล้วผมต้องทำอะไรบ้างอ่ะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อาจจะต้องเช็ควนบ้านก่อนไหม
เช็ควันบ้านนะทุกคนโอเคป่ะ
เปิดเลยลองดู555
เช็ควันบ้านทุกคน ทุกคน ทุกคน อันนี้คือผมจะเปิดละอันนี้คือผมต้องเปิดละทุกคนคือมันแบบว่าทุกคนผมจะแบบว่าสไลด์ไปเปิดผมจะแบบตุ้มนะครับยังอยู่ผมเปิดนะทุกคน เอาจริงป่ะแล้วผมจะมองจ้องแบบว่าไม่หลบตาเลยทุกคน ขออนุญาตหลบโอเคทุกคนมา อันนี้คือ day 1หรือว่าอันนี้อ๋อนี่ day 2 day 2นะครับทุกคน
งงจริงชนะเพราะไร
มา day 2เนี่ยตาม step เนี่ยมัน อุ๊ยอันนี้คืออะไรเขาเปิดกล้องให้เราทำไมทุกคน นะครับรูปเหมือนเดิมนะทุกคนมีมาแล้วทุกคนมาละ
จะถึงเดย์3ไหม เป็นไรอ่ะ แย่มาก
จบแล้วทุกคนเกมนี้มีแค่3 วัน
ไม่รอภาพหลอนหอสอยอเลย
นะครับ
อ๋อเข้าใจเกมล่ะ 5,555
จบแล้วทุกคนจบแล้ว
คือคลานละรีบกิน
จบแล้วทุกคน
มาแล้วววเดย์3
จบแล้วจบแล้วทุกคนเกมนี้ผมว่าจบจริงนะครับเกมนี้มันมีแค่3วันนะเท่าที่ผมบอกว่าดูมานะครับ
เกือบวิ่งแอบสู้
โอ้ย มันวิ่งน่ะนิดเดียวอะทุกคนเปิดมาเจอไหมเนี่ยอันนี้น่ากลัวจริง
I love TikTok
Love TikTok นะ เนี่ยคือเขาเลิกเคาะสักวันได้ไหมทุกคนแบบว่า ถ้าผมต้องเช็คทีวีนะทุกคนเหมือนเดิมนะครับมี อันนี้ก็เดือนที่1นะครับทุกคนเป็นแบบว่าเดือนมกรานะครับคือผมมาดูคลิปมาทุกคนแล้วผมเห็นคนที่เขาเปิดตรงเนี้ยแล้วมันมีอะไรออกมาทุกคน นะครับไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเอ้ยทุกคนนี่คืออะไรอะนะครับ อะไรทุกคนคือ ชื่อนี้คุณนะครับอาจจะเป็นคนที่รู้จักนะครับ
ไปกินยา
หรือว่าคนในจินตนาการอันนี้คือกินยาเลยเหรออันนี้คือเอากิน <laughs> อันนี้ดี
ไม่ปกติป่ะ
อันนี้คือไม่ปกติอ่ะคือมียาปุ๊บผมไม่ปกติเลยทุกคนผม
ระวังไว้ก่อน
นะครับ อุ้ยนะครับ <laughs> เปิดไฟมาทุกคนอุ้ย นะครับเปิดได้นึกว่ากดไม่ได้นะครับ
เพื่อนมองเต็มเต็มจอเห็นหลี่ตานะ
มีเหมือนเนื้อเรื่องปะ ทุกคนผมไม่ได้หลีตานี่ผมแบบว่าตาโตแล้วนะทุกคนแบบว่า
กินยาเลยไฟดับเอง
ใช่เหรอเป็น <laughs> ผมกดเปล่าทุกคนมันถ้าผมพุ่งไปมันจะมีคนออกมาปะ เนี่ยอีกแยะ ทุกคน
ฮ่าฮ่าไล่เปิดทุกอย่างในบ้าน
เนี่ยผมเข้าประตูมันต้องไฟต้องดับนะเนี่ยไฟดับแล้วนะครับมีเสียงน้ำนะครับเฮ้ย
ทำไมเขาไม่เคี้ยวสาหร่าย
อาจจะไม่ใช่สาหร่ายนะครับ
เปิดประตูเลยเขาดูปกตินะ
ใช่เหรอเขาดูปกติเหรอทุกคน
โหวตเลยกินกับเปิด
โหวตเร็วนะครับ
ปกติฝาชักโครกไม่ปิด
ใช่เหรออันนี้คือมันเปิดเหรอ
ปกติปกติ กินยาเลย พี่ว่ากิน
พี่ว่ากินเหรอก็เหมือนเดิมเนี่ยมีปลาด้วยทุกคนเห็นปะ
กินกิน กินเพราะเคาะนานละ
<laughs> อาจจะยังนะครับทุกคน ผมถือกรรไกรได้ป่ะทุกคนคือมันแบบว่าเอาไว้แทงอ่ะผมต้องกินยาเหรอมันก็เหมือนเดิมนะ
อะเอาความคิดปู่เลย
ความคิดปู่ ผมว่าผมเปิดทุกคนคือแบบว่าแกล้งผมไม่ได้หรอก มันปกติทุกคนเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีอันเนี้ยหนึ่งอันใช่ป่ะ
แล้วแต่
เนี่ยมันก็มีพริกไก่
กินเลย
นะครับกินอีกแล้วทุกคน
ไม่ใช่ไรขี้เกียจเริ่มหนึ่งรู้ทรมาน
<laughs>
เดี๋ยว555
เดี๋ยวเขาก็พุ่งมาอีกอ่ะทุกคน
กิน
ผมไม่เชื่อทุกคน จับตาดูผมไม่ดี นะ
เฮียเคยหลอกหนูที่ไหน
ทุกคนเกมจบแล้ว <laughs> ทุกคนเกมจบตาแรกกิน คืออะไรทุกคนเมื่อกี้
น้ำรั่วปกติปกติ
อุ้ย
มาทุกคืนเลยนะ ปกติปกติปกติ
อุ้ยอะไรอ่ะ
5,555
โทษเสียงกระจกอะไรอ่ะ
ไปดูในตู้เลยไม่มีใบ
เนี่ยผมกินยาแล้วทุกคนเมื่อกี้มันมีเสียงกระจกทุกคน
แหมแอคเลย
คือทุกคนปั่นแล้วอันนี้ทุกคนบอกอะไรผมจะสวนเลย
เปิดเลยเลย
เปิดอะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนมัน เฮ้ย
ก็กลับมาเดย์หนึ่งทุกรอบ
ไม่ได้ทุกรอบทุกคน เฮ้ย
กิน
อุ้ยนะครับทุกคน
ปกติ
ปกติกี่โมงทุกคนปกติกี่โมงก่อน เมื่อกี้ ตู้มันสไลด์มันจะกระทืบผมอยู่ละ
ตู้ที่ไหนก็เลื่อนได้
ตู้ที่ไหนก็เลื่อนได้เหรอ
เดย์ 3แล้ว
อันนี้คือ เอางี้ทุกคนช่วยกันโดเนทมาก่อนนะผมจะแบบว่า
ไม่
มองจอแบบ ไม่เลยเหรอทุกคนไม่เลยเหรอ ทุกคนเกมนี้คนเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ เฮ้ยแต่มันปกติมากนะทุกคนวันเนี้ยเฮ้ยมีแอปเปิลป่ะทุกคน
แกบอกจะแทงสวนคนละทางอา
ผมจะแทงส่งแล้วห้างเหรอ เนี่ยไฟมัน เปิดตลอดไม่ได้เหรอ ห้านะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็น นะ
ปกติ รอบนี้ไปเปิดประตูจะโดนอีกปะ
ค่อนข้างที่จะแบบว่า จบเร็วนะครับ
ไปเวขิงซะล่ะ
อุ้ยทุกคนเขามีชื่อที่ป่ะ เหมือนผมไม่เคยเห็นชื่อเลยอะนะครับ ผมไม่เคยขิงใครทุกคน อุ้ย มันเป็นเสียงอะไรเนี่ยทุกคนแบบว่า <laughs> เฮ้ยอะไรอะ นะครับ ไม่มีตุ๊กตาทุกคนตุ๊กตามันแอบอยู่นะครับทุกคนนะตุ๊กตามันไม่มียืนตรงนั้นนะครับ
หลอนไปห่มมะ ป่าไม่ไหวแค่กรีด
ไม่ผมไหวอยู่แล้วทุกคนชิวๆเลยอันนี้นะ
อะไรอะไปดูคนอื่นน่ากลัวมาก
อย่าเข้าไปใกล้เกินเหรอ
อย่าให้รู้นะเพื่อน
ไม่เห็นอะไรเลยแต่เขาบอกว่าอย่าไปใกล้มากคืออะไรอะ ผมทำใจก่อนทุกคนแป๊บนึง มา ครับมองหา เขาบอกว่าอย่าไปเข้าไปใกล้มากทุกคนมันคือมัน
ภาพหลอนจะกลืนกินปะ จบเร็วก็ดีสิสู้ๆ
วันนี้ก็คงต้องจบ
ขอสาปให้กลับมาใหม่
ตัวจะสาผมนะครับ
เฮ้ย 5,555
ทุกคนเสียงใครวิ่งวะ ทุกคนมันมีเสียงคนวิ่งไงเมื่อกี้คือชัดเลยอันนี้ก็เหมือนต้องกินเลยป่ะทุกคน ทุกคนผมจบแค่นี้ไหมทุกคนอันนี้คือจบละ
ไม่เปิดประตูมากี่วันละ ก็มันกลัว
ตุ้ม นะครับโอเคยังไม่มี คือไม้มันลั่นเหรอเสียงไม้ลั่นเหรอทุกคน ทุกคน
แปลกแปลกละ
ทุกคนไม่แปลกทุกคน ทุกคนมันแปลกตรงไหนครับ เหมือนเดิมปะอ้าวนะครับ เฮ้ย อุ้ยนะครับทุกคน
ถ้าลงหนึ่งนะจะซ้ำให้
ผมหน่อยนะครับ
สรุปมีกี่เดย์
นี่คือผมชนะเลยนะทุกคนนี่ผมชนะแล้วเนี่ยทุกคนเห็นป่ะเนี่ย ทุกคนคือมันแค่นี้เหรอ เนี่ยอะ ลืมตามองหน้ากันอีก
8 เดย์ค่ะ
ทุกคนจังหวะเผลอ
วิ่งเลย เฮ้ย ลบเกมเลย เย้ยเดย์8
เอางี้ทุกคนโดเนทหรือยังนะอันนี้คือผมไม่ได้
ข้าวปั้น
ยังไม่คิด
โอ้โห
โดนัทมา 20 บาท
ข้าวปั้นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ20 บาทด้วยข้าวปั้น
เอาเป๊
เอาไป ขอบคุณนะครับข้าวปั้น ข้าวปั้นเฮ้ยทุกคนผมว่ามันไม่มีแล้วอันเนี้ยไม้เนี่ย
กลับมาแล้ว วันที่ 20 แล้วแน่ๆเลย
วันที่20แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือมันไม่มีไม้แต่แรกแล้วป่ะทุกคนเหมือนผมไม่เคยเห็นไม้ตรงนี้อยู่ข้างทีวีเลย
เห็น
อะ เนี่ยแค่นี้ทุกคนถามจริงคือแค่นี้เหรอทุกคนเอาจริงป่ะ
ปกติ ถามจริงแค่พุ่งตรงทีวีแค่นั้นอะหรอ
วันนี้ลงไลฟ์เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆอยากจะมาเล่นกับอยู่ทุกคนนานๆแต่ว่าเนื่องด้วยแบบว่า
เฉลยหน่อย
มันค่อนข้างที่จะแบบว่า เร็วเกินนะครับเอ้ยทำไมมันมืดวะ เขาบอกให้เราออกไปอะทุกคนมันจะมีอะไรปะเนี่ย เนี่ยไฟสิ่งเงี้ยเปิดได้นะทุกคนอ๋อมันเช้าแล้วทุกคนชิวๆอย่างงี้ไม่มีใครแน่นอน
โอเคงั้นออกไลฟ์กันจบละละ
นะครับ อย่าเพิ่งออกไลฟ์นะครับ <laughs> ทุกคน อยู่ผมก่อนเนี่ยทุกคนผมออกไปละ อันนี้
แยกย้ายสลายโต
แล้วไงต่อทุกคนแค่นี้ มันจะมีใครมาจากประตูปะวะ
หรือว่ามีต่อ
คนมันไฟมันปิดอะไรขนาดนั้นน่ะ อันนี้คือระบบ automatic เหรอ
กลัว
automatic เป็นนี้เหรอ
มีแต่กูออกจาก
เดี๋ยวเพิ่งออกจะ อะไร ใครฟาดเราทุกคน
ถูกปองร้าย
You went outside?
นะครับคือเราออกไปข้างนอกก็หรอนะครับ
That's impossible. I'll come see you soon.
นั่นโดน